หนึ่งในสถานที่ที่ยังไม่ได้สำรวจและลึกลับที่สุดในโลกตั้งอยู่ในที่ที่เห็นได้ชัดเจน มันเป็นอนุสรณ์สถานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของมนุษย์ ความมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณซ่อนความลับที่นักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดียังไขไม่ได้ นั่นคือ มหาสฟิงซ์แห่งกีซ่าในอียิปต์ รูปปั้นสิงโตขนาดใหญ่ที่มีหัวเป็นมนุษย์แกะสลักจากหินเมื่อประมาณ 4,500 ปีก่อน นักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้วันที่แน่นอนของการสร้าง และยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้าง และเพื่ออะไร มีข้อสันนิษฐานและทฤษฎีมากมาย แต่ก็ยังไม่มีการยืนยัน คนส่วนใหญ่เคยเห็นรูปปั้นตั้งตระหง่านนี้ ไม่ว่าจะในรูปถ่ายหรือเห็นของจริงด้วยตัวเอง แต่แทบไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ใต้รูปปั้นนี้ รูปปั้นสฟิงซ์แกะสลักจากหินปูนชิ้นเดียว มันถูกทาสี เพราะส่วนที่เหลือของเม็ดสีบนพื้นผิวของมันพิสูจน์สิ่งนี้ได้ ในอดีตที่ผ่านมานาน สฟิงซ์ดูสดใสและมีสีสันมากกว่าที่เราเห็นในตอนนี้ แต่ถึงแม้จะผ่านไปหลายพันปี ความยิ่งใหญ่ของมันก็ไม่เคยลดลง และอีกอย่าง สฟิงซ์ไม่ใช่ชื่อจริง มันถูกคิดค้นโดยชาวกรีกประมาณ 100 ปีหรือมากกว่าหลังจากถูกสร้าง สมัยแรกชาวอียิปต์เรียกมันว่ารูปปั้นโฮเอมาเคต มีตำนานและทฤษฎีมากมายที่บอกว่าสฟิงซ์อยู่ที่นั่นเพราะมีเหตุผล มันเหมือนกับสุนัขเฝ้าบ้านที่ปกป้องหลุมฝังศพของฟาโรห์และความลับของอียิปต์โบราณ ตำนานเหล่านี้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น เมื่อนักโบราณคดีค้นพบทางเข้าที่ซ่อนอยู่ใต้เท้าของสฟิงซ์ พวกเขาเชื่อว่าทางลับเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นของอุโมงค์ที่นำไปสู่ห้องโถงที่มีสมบัติ คุณสามารถหาเรื่องราวมากมายบนอินเทอร์เน็ตที่อ้างว่าสฟิงซ์ซ่อนโถงเก็บข้อมูล ซึ่งเป็นคลังข้อมูลที่เต็มไปด้วยความรู้ที่ทั้งเก่าแก่และเป็นความลับ หนึ่งในสิ่งประดิษฐ์หลักของคลังข้อมูลนี้ ถูกคาดหวังให้เป็นที่เก็บข้อมูลของรัฐแอตแลนติสในตำนานโบราณ ตามตำนานแล้ว ห้องสมุดทั้งหมดจากเมืองนี้ ถูกย้ายไปอยู่ใต้สฟิงซ์ และทางเข้าของห้องสมุดนี้ก็ต้องติดอยู่กับอุ้งเท้าขวาของสฟิงซ์ นักโบราณคดีหลายคนพยายามหาทางเข้านี้ แต่กลับไม่เจออะไร นอกจากนี้ยังมีรูปภาพมากมายพร้อมแผนภาพโดยละเอียดของเมืองใต้ดินที่ประกอบไปด้วยเครือข่ายอุโมงค์ในห้องต่างๆภายใต้สฟิงซ์ มีคนบอกว่ามีโครงสร้างสูงเท่ากับอาคาร 12 ชั้นซ่อนอยู่ใต้ดิน แต่ไม่มีหลักฐานเรื่องนี้ นักโบราณคดียังคงสำรวจประติมากรรมลึกลับนี้ต่อไป แม้จะผ่านไปนับพันปีแล้วก็ตาม ในขณะเดียวกัน ชาวอียิปต์จำนวนมากไม่ได้อยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสฟิงซ์ พวกเขากลัวที่จะปลุกบางสิ่งที่เหนือธรรมชาติให้ตื่นขึ้น ในปี 1998 นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบอุโมงค์ที่นำไปสู่ถ้ำที่ว่างเปล่าภายใต้สฟิงซ์ พวกเขาค้นพบหลักฐานการขุดก่อนหน้านี้ที่นั่น ค่อนข้างเป็นไปได้มากเลยทีเดียว ที่ใครบางคนหาสมบัติเจอและนำมันไป บางคนเชื่อว่าชาวอียิปต์พบสิ่งประดิษฐ์บางอย่างใต้สฟิงซ์ที่มีพลังของเทคโนโลยีขั้นสูงที่ยังไม่เป็นที่รู้จักกัน สิ่งประดิษฐ์นี้มีพลังมากจนสามารถเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ได้ แน่นอนว่าทฤษฎีส่วนใหญ่เป็นเพียงนิยายของแฟนๆเท่านั้น แต่ความเป็นจริงที่ได้รับการยืนยันว่าสฟิงซ์ซ่อนระบบถ้ำและห้องต่างๆเอาไว้ มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับสฟิงซ์จนไม่สามารถเข้าใจได้ว่าอะไรจริงหรืออะไรเท็จ ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม การศึกษารูปปั้นนี้ยากและอันตราย เพราะการขุดค้นสามารถทำลายมันได้ จากนั้นทางเข้าห้องใต้ดินจะถูกบล็อกด้วยหินและสูญหายไปตลอดกาล นอกจากนี้การสำรวจเพิ่มเติมต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก และการหาทุนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป แต่เหตุผลหลักก็คือมันเสี่ยงเกินไป ไม่มีการรับประกันว่าผู้คนจะสามารถออกจากเขาวงกตใต้ดินได้ ด้วยเหตุผลเหล่านี้ นักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดีจึงสำรวจโครงสร้างที่ยิ่งใหญ่นี้มาเป็นเวลานาน อนุสาวรีย์สถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงอีกแห่งซึ่งมีความลับอยู่ คือภูเขารัชมอร์ในเซาท์ดาโคตา ทุกคนชื่นชมภาพใบหน้าของประธานาธิบดีสหรัฐที่สลักอยู่บนหิน แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ว่ามีห้องลับซ่อนอยู่หลังศีรษะของอับราฮัมลินคอล์น สถาปนิกของภูเขารัชมอร์ต้องการแกะสลักแผ่นหินบนก้อนหิน ที่มีบันทึกของช่วงเวลาสำคัญของประวัติศาสตร์ของประเทศ แต่แผนของเขาซับซ้อนเกินกว่าที่จะทำได้ จากนั้นเขาก็ได้รับเสนอให้นำไปใช้ในระดับที่เล็กกว่ามาก นั่นคือการสร้างห้องลับภายในภูเขา แนวคิดคือการรักษาความรู้นี้ไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังจำประวัติศาสตร์ของประเทศของตนได้เสมอ น่าเสียดายที่สถาปนิกไม่มีเวลาทำงานให้เสร็จ การก่อสร้างหยุดลงเป็นเวลาหลายสิบปี แต่ในช่วงปลายยุค 90 โครงการได้กลับมาดำเนินต่อ แผ่นเคลือบพอร์ซเลนที่แสดงประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาถูกวางไว้ในห้อง เป็นไปได้ว่าแผ่นเคลือบเหล่านี้จะถูกเก็บไว้ในนั้นตลอดไป แต่คนมองไม่เห็นพวกมัน อย่างน้อยก็ในตอนนี้ นักท่องเที่ยวไม่สามารถเข้าถึงห้องนี้ได้ เนื่องจากการเข้าไปในนั้นนั้นยากเกินไป ห้องลับอีกห้องตั้งอยู่ในตึก Empire State ที่มากกว่านั้นก็คือ ไม่ใช่แค่ห้อง แต่เป็นที่ที่คุณสามารถถ่ายภาพเจ๋งๆได้ นักท่องเที่ยวเกือบทุกคนมารวมตัวกันที่จุดชมวิวบนชั้น 86 เพื่อเพลิดเพลินกับทัศนียภาพอันน่าทึ่งของแมนฮัตตัน แต่มีอีกที่หนึ่งบนชั้น 12 ซึ่งมีหน้าต่างแบบพาโนรามา ที่นั่นมีคนน้อยกว่า เพราะแทบไม่มีใครรู้จักสถานที่นั้นเลย โชคดีที่ทุกคนสามารถเข้าถึงชั้นนี้ได้ และที่แห่งนี้คุณไม่ต้องรอคิวนานเพื่อถ่ายรูป แถมคุณจะรู้สึกพิเศษสุดๆ เพราะคุณอยู่ในที่ที่เหมือนที่ลับซึ่งไม่มีคนเลย แต่ที่ที่เจ๋งสุดอยู่สูงกว่านั้นอีก นั่นคือชั้นที่ 103 นี่คือจุดชมวิวกว้างขวางซึ่งคนดังหลายคนมาถ่ายรูปกัน มันไม่ใช่สถานที่สาธารณะ แต่ถ้าคุณรู้จักคนที่พาเข้าไปได้คุณก็เข้าไปได้ แทบไม่มีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่นี่เลย มีเพียงขอบกั้นต่ำๆระหว่างคุณกับความสูงที่น่ากลัว นั่นเป็นสาเหตุที่มีการห้ามไม่ให้ผู้คนจำนวนมากมาที่นี่ มันไม่ง่ายเลยที่จะไปที่นั่น และคุณไม่น่าจะทำสำเร็จหากไม่มีไกด์ ก่อนอื่น คุณต้องเลือกลิฟต์ที่ถูกต้อง ซึ่งจะพาคุณไปที่นั่น จากนั้นคุณจะต้องเดินไปในห้องวิศวกรรมหลายห้องซึ่งเต็มไปด้วยท่อ แผงไฟฟ้า และอุปกรณ์ทางเทคนิคอื่นๆ ส่วนสุดท้ายของทางของคุณคือบันไดภายในทางเดินเล็กๆ และนี่คือคุณที่จุดสูงสุดของนิวยอร์ก ตอนนี้เราอยู่ในปารีส เห็นหอไอเฟลไหม ด้านในมีร้านอาหารและจุดชมวิว แต่ถ้าคุณพยายามมากๆ คุณจะพบอพาร์ตเมนต์ที่เป็นความลับ ตอนนี้มันเป็นพิพิธภัณฑ์ แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ผู้คนสามารถอาศัยอยู่ได้ กุสตาฟ ไอเฟล สถาปนิกของหอไอเฟลนี้ สร้างอพาร์ตเมนต์สำหรับตัวเขาเองในปี 1889 มันเกือบจะอยู่บนสุดของหอไอเฟล ลองนึกภาพเขาเห็นวิวสวยทุกวันสิ เขาเป็นผู้อยู่อาศัยรายแรกและรายเดียว ไม่มีใครสามารถเข้าถึงสถานที่แห่งนี้ได้ เมื่อสถาปนิกเสียชีวิต อพาร์ตเมนต์ยังคงว่างอยู่เป็นเวลานาน เมื่อไม่นานมานี้ พวกเขาได้ทำการบูรณะและเปลี่ยนให้เป็นพิพิธภัณฑ์ข้างใน ยุคของศตวรรษที่ผ่านมาถูกสร้างขึ้นใหม่ พวกเขายังใส่หุ่นขี้ผึ้งของกุสตาฟ ไอเฟล ลูกสาวของเขา และนักประดิษฐ์ชาวอเมริกันโทมัส แอนดิสันไว้ในห้องด้วย สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยผู้โดยสารมากมาย พนักงานออฟฟิศที่กำลังสาย นักท่องเที่ยวจากเมืองอื่น และเสียงรบกวนมากมาย ที่สถานีรถไฟแกรนด์เซ็นทรัลในนิวยอร์ก ท่ามกลางเสียงต่างๆ คุณจะได้ยินเสียงลูกบอลกระทบไม้แร็กเกต หากคุณอยู่ถูกที่ มีสนามเทนนิสจริงๆ ซ่อนอยู่ภายในสถานีของนิวยอร์กแห่งนี้ มันเป็นสโมสรเทนนิสที่จัดการแข่งขันให้พนักงานของบริษัทต่างๆ สโมสรนี้ถูกเปิดในทศวรรษที่ 60 ตอนนี้เรากำลังย้ายไปที่ลอนดอน ถนนแชริงครอส การหาสถานที่ลับของที่นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ในการทำเช่นนี้ คุณจะต้องคอยมองเท้าของตัวเองไว้ คุณเห็นตะแกรงระบายน้ำพวกนี้ไหม ข้างในนั้น คุณสามารถสังเกตเห็นป้ายสองป้ายที่ชื่อถนนลิตเติ้ลคอมตัน ใช่ มันมีถนนอีกสายหนึ่งอยู่ด้านล่างคุณ มันหายไปจากแผนที่ทั้งหมดเมื่อปลายศตวรรษที่ 19 ถนนแชริงครอสถูกสร้างขึ้นเหนือมัน ป้ายระบุสถานที่ที่คุณเห็นเป็นส่วนหนึ่งของอุโมงค์วิศวกรรมเก่า มีสถานที่ที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งในลอนดอน ตั้งอยู่ที่มุมทางตะวันออกเฉียงใต้ของจัตุรัสทราฟาก้า เมื่อมองแวบแรก มันดูเหมือนเสาไฟถนนหนาๆ แต่มีนักท่องเที่ยวเดินเยอะเกินไป ถ้าคุณเข้าไปใกล้ๆ จะตระหนักได้ว่าคนคนหนึ่งสามารถเข้าไปอยู่ในเสาไฟได้อย่างง่ายดาย เสาไฟแห่งนี้ไม่ใช่ที่ที่ของช่างไฟฟ้า แต่เป็นของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ใช่ นี่คือสถานีตำรวจที่เล็กที่สุดในโลก มันถูกสร้างขึ้นในทศวรรษที่ 1930 และใช้เป็นเสานาฬิกา เจ้าหน้าที่ต้องนั่งอยู่ที่นั่นทีละคน และดูจัตุรัสทราฟาก้าที่มักดึงดูดนักล้วงกระเป๋าและอาชญากรทุกประเภท